สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องคนตื่นที่ channel น้องฟ้าใสที่ดินสวย มาแล้วครับเด้อมื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำแปลงที่ดินดีๆสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกแล้วครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแดด้วยครับเด้อรายละเอียดแปลงที่ดินเป็นจังไดติดตามรับชมได้เลยครับ
จะทำรีสอร์ทบ้านสวนก็ได้ แบ่งขายแบ่งผ่อนง่ายๆได้ น้องฟ้าใสพาเดินดูทุกแปลง พิกัดดีๆ ต้องรีบคว้าไว้เร็วเร็วเร็วถ้าหาที่ดินบนภูเขา วิวเขาเขียวๆสวยจับใจทำการเกษตร หรือจะปลูกบ้านไว้ ชีวิตดีๆ อยู่ใกล้ธรรมชาติ ช่องคนอื่นที่ไม่ธรรมดา ไม่ต้องฝันอีกต่อไปแล้วนะ มาซื้อไว้เลยที่ดินในฝันที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้คนตื่นที่พาดูทุกแปลงทุกมุมทุกวิว ที่ดีราคาดี ต้องรีบเลยค่ะ ถ้าหาที่ดินบนภูเขา วิวเขาเขียวๆสวยจับใจ ทำการเกษตร หรือจะปลูกบ้านไว้ ชีวิตดีๆ อยู่ใกล้ธรรมชาติชอบคนตื่นที่ไม่ธรรมดา ไม่ต้องฝันอีกต่อไปแล้วนะนะ มาซื้อไว้เลยที่ดินในฝันที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้คนตื่นที่พาดูทุกแปลงทุกมุมทุกวิวที่ดีราคาดี ต้องรีบเลยค่ะ ฟ้าใสจะให้ที่ดินงามๆช่องคนตื่นที่ไม่ธรรมดาแค่เปิด YouTube แล้วกดติดตามที่ดินสวยๆอยู่ไม่ไกลจากคุณ ที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้ คนตื่นที่พาดูทุกแปลงทุกมุมทุกวิวที่ดีราคาดี ต้องรีบเลยค่ะ จะปลูกบ้านหรือทำไร่ทำนาก็พร้อมหมด ที่ดินสวยต้องฟ้าใสจัดให้ คนตื่นที่พาดูทุกแปลง ทุกมุมทุกวิว ที่ดีราคาดีต้องรีบเลยค่ะ เมื่อคืนที่มืดมิดยังไม่ลืมตาใจเคยเหนื่อยล้าแทบไม่เหลือแรงแต่ทุกหยดน้ำตา
พ่อแม่พี่น้องเป็นจังได กันบ้างครับ แปลงที่ดินมื้อนี้สวยถูกใจบ้างบ่ครับ สนใจแปลงที่ดินสวยถูกใจครับเด้อ หรือโทรสอบถามพูดคุยกะ ให้โทรมาพูดคุยครับเด้อ เบอร์แรก ศูนย์หกห้า ห้าแปดสาม แปดแปดห้าสาม เบอร์ที่สองครับเด้อ ศูนย์แปดสี่สามหกแปดสามสี่สี่เก้าครับเด้อ โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านขอบคุณครับเด้อ
channel ฟ้าใสที่ดินสวยตามฝันด้วยใจจริง ทุกคำดูถูกคือแรงผลักไกล ทุกความผิดหวังจะไม่เป็นใครที่ทำให้เธอหยุดเดินทางไกลเพราะฝันของเธอคือเรื่องของใจ แม้ไม่มีใครเข้าใจจงจำไว้เธอยังมีตัวเองที่พร้อมจะเดินต่อไปไม่ว่าจะทางไหน คือฝันของเธอคือเรื่องของใจ แม้ไม่มีใครเข้าใจจงจำไว้เธอยังมีตัวเองที่พร้อมจะเดินต่อไป ไม่ว่า